สำหรับโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเรามีโครงการนำร่องอยู่หนึ่งโครงการซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะว่าทำที่อำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอพิบูลมังสาหารเนี่ยถือว่าเป็นอำเภอใหญ่นะครับซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองกับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเลยไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิรินธรโขงเจียมนะครับผาแต้มต่างๆเนี่ย
เว้าเรื่องโครงการนี้ให้ฟังเนาะค่ะก็มาคิดว่าเอ๊ะคิดว่ามันจะเป็นไปได้อีหลีบ่ประโยชน์ที่เราสิได้รับนี่มันมันสิคุ้มกับที่ดินที่เราสูญเสียไปบ่อีหยังจั่งซี้นะคะก็พากันคิดแล้วก็เว้ากันในกลุ่มของเจ้าของที่ดิน
แต่ก่อนมันก็มีแต่ป่าแต่ดงนั่นแหล้ว มันสิมีหยังก็มีแต่น้ำบาดาลแหล้ว
เมื่อก่อนที่ดินของเราเป็นแบบที่ตาบอด
น้ำขังได้แถวนี้น้ำขัง มันเป็นค่ำหน้าครับ ผมก็เฮ็ดสะพานข้ามห้วยนี่พอได้มอเตอร์ไซค์เที่ยว
ที่มีโครงการนี้เริ่มขึ้นนะคะก็มีความยุ่งยากเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งใหม่ เป็นของใหม่เป็นสิ่งใหม่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้นะคะ
ที่ดินมีหน่อยย้านว่าเพิ่นปันส่วนไปแล้วมันสิเบิด
แบ่งที่ดินไปทำถนน ก็ตกใจทีแรก <laughs> ก็เสียเสียเยอะอยู่
เขาจะเอาหน้าเจ้ายายคนบ่มีความรู้มาต้มคนบ้านนอกเฮ็ดจังไดยายก็ว่า
โครงการนี้ไม่มีการเวนคืนฮะแต่เจ้าของที่ดินจะต้องมาเสียสละพื้นที่เพื่อที่จะให้เกิดถนนเส้นนี้ถนนเส้นนี้จะสร้างความเจริญให้กับเมืองพิบูลเป็นอย่างมาก
หลังจากที่ทางการทางราชการหน่วยงานราชการได้มีการทำความเข้าใจสร้างการรับรู้พูดถึงเรื่องประโยชน์ที่จะได้รับเช่นเรื่องของสาธารณูปโภคที่จะเข้าถึงกับเจ้าของพื้นที่ทุกแปลงอะนะคะก็มีความเข้าใจแล้วพี่น้องก็ยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะ
โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณถนนตามผังเมืองสายขอเจ็ดอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพิบูลและตำบลกุดชมพูใกล้เขตศูนย์กลางของอำเภอพิบูลมังสาหารถนนโครงการสายนี้เชื่อมโยงกับถนนสายสองหนึ่งเจ็ดซึ่งเป็นถนนสายสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีที่จะเชื่อมโยงไปอำเภอที่สำคัญสองแห่งคืออำเภอสิรินธรและอำเภอโขงเจียมซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวและติดต่อค้าขายกับชายแดนสปป.ลาวได้เป็นอย่างดีในการดำเนินโครงการนี้จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาที่ดินตาบอดไม่มีไฟฟ้าประปาและระบบระบายน้ำหลังจากดำเนินโครงการจะทำให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเข้าถึงศูนย์กลางของอำเภอได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้นรายละเอียดโครงการมีดังนี้พื้นที่โครงการทั้งหมด เก้าสิบหก ไร่เศษเดิมมีแปลงที่ดิน สิบหก แปลงเจ้าของที่ดิน สิบสาม รายเดิมมีพื้นที่สาธารณประโยชน์ สี่ ไร่ สอง งาน สี่สิบแปดจุดเก้า ตารางวาก่อนการจัดรูปที่ดินราคาประเมินที่ดินตารางวาละ แปดพัน บาทเมื่อจัดรูปที่ดินแล้วมีพื้นที่สาธารณประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็น สิบ ไร่ สอง งาน สามสิบห้าจุดหนึ่งหก ตารางวาหลังจัดรูปที่ดินราคาประเมินที่ดินเพิ่มขึ้นเป็นตารางวาละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทหลังจัดรูปที่ดินได้ดำเนินการจัดที่ดินแปลงใหม่ สิบแปด แปลงมีแปลงที่ดินจัดหาประโยชน์จำนวน สี่ แปลงซึ่งขณะนี้จำหน่ายได้เงินรวม สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทถนนสายหลักสายขอเจ็ดระยะทางรวม หกร้อยเจ็ดสิบ เมตรมีขนาดเขตทาง สิบห้า เมตร ถนนสายรองระยะทาง สามร้อยสิบห้า เมตรมีขนาดเขตทาง หก เมตรพร้อมระบบไฟฟ้าประปาและสะพานข้ามลำห้วยซันหนึ่งแห่ง
โครงการจัดรูปที่ดินถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับผมเพราะว่าทำให้ถนนการสัญจรไปมาเชื่อมโยงระหว่างสองอบทจากมีสะพานอยู่กึ่งกลางระหว่างโครงการถือว่าเป็นความร่วมมือที่เข้มแข็ง ของสองอบทที่ที่มีพื้นที่เชื่อมโยงกันไปมาสะดวกมากขึ้นแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ที่มีค้าขายซาลาเปาซึ่งเป็น สินค้าโอท็อปของเมืองพิบูลนะครับการทำมาค้าขายก็ก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นครับผม
ที่ดินของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยได้อยู่ติดกับโครงการก็ได้ให้ความร่วมมือกับโครงการอนาคตเราอาจจะมีโครงการที่จะย้ายสำนักงานย้ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบประปาเพื่อเป็นการพัฒนาและก็การให้บริการประชาชนผู้ใช้น้ำในในพื้นที่ของเราได้รับความสะดวกมากขึ้นสะดวกในการใช้ถนนเข้าออกได้ด้านข้างได้ด้านหน้าได้ทำให้ระบบของการประปาของเราเนี่ยบริหารจัดการง่ายขึ้นในอนาคต
คุณภาพชีวิตชาวบ้านแถวนี้ก็ดีขึ้นหลายค่ะ ไปมาหาสู่กันก็ง่าย
มันก็แบ่งการจราจรออกไปให้เราสะดวกสบายขึ้น
เดี๋ยวนี้โอ้ยผิดกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มันดีขึ้นแฮง
ดีใจยายก็คิดว่าอู้กูได้ยกระดับขึ้นจากที่ดินที่ว่ามีหยังกูก็ต้องเป็นคนมีเงินแน่ละวะคิดว่าตอนเฒ่ามากูต้องได้ใช้
แต่กี้เขาเขาเจ้าว่ามันสิบ่เกิดขึ้นบานเขาเจ้าเห็นม้วนนี้แล้วมันเกิดขึ้นได้จริงอีหลีบาดนี่คุมื้อผมก็ส่วนๆคือกัน คันมีโครงการจะไปคัดค้านเพิ่น
การออกแบบถนนตามแนวผังเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการระบบการที่จะออกแบบระบบโลจิสติกของของเมืองอยู่แล้ว โครงการนำร่องของอำเภอพิบูลมังสาหารของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยจึงเป็นตัวอย่างสำคัญเลยนะครับและผมเชื่อว่าทางท้องถิ่นต่างๆ เมื่อเห็นตัวอย่างเหล่านี้แล้วเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความพัฒนาขึ้น เห็นมูลค่าที่ดินมีค่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้ท้องถิ่นต่างๆ หันมาสนใจโครงการนี้แล้วอาจจะต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือไปยังกรมโยธาธิการที่และผังเมืองในการที่จะมาช่วยออกแบบ แล้วก็นำเข้าสู่โครงการต่อไปด้วย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีครับ
และพวกเฮาทุกคนก็พร้อมที่จะแบ่งปัน พร้อมที่จะเสียสละ เพื่อสิได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในโครงการนี้